สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า อันนี้ก็มานั่งชมวิวชิลๆในป่า <laughs> ชมวิวชิลๆในป่าพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีคนวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ แล้วก็ <laughs> วิ่งจ็อกกิ้ง แล้วก็ จักรยานน่ะเนาะ จักรยานปั่น เขาก็จะมาเดินเที่ยวกันนะ ช่วงวันหยุดเนาะ เสาร์อาทิตย์ หรือจะเป็นตอนเย็นหลังเลิกงานเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่มืดมากนะ แต่ก็จะเริ่มมืดแล้วจ้ะพี่น้องจ๊ะ เริ่มมืดแล้วคือกัน อ้าว ถังเงิน สวัสดีจ้า พี่สาวมาแป๊บจ้า ขึ้นไม่นาน ไม่รู้ว่าเน็ตมันจะลงตอนไหนมันอยู่ <laughs> มาหาเห็ด มาหาเห็ด ได้แกงหนึ่งอยู่ ได้แกงหนึ่งอยู่ เห็ดร่วม อ้าว เด็กปีนขึ้นมาทางนี้ <laughs> แผดโพดูอีกแฝเลย <laughs> ผู้สาวสำน้อยปีนขึ้นมาทางนี้ ทายเขาว่าใดพี่น้อง <laughs> ทางมีขึ้นไม่ขึ้นหาย <laughs> ดูอีกบางอะ ดูอีกบางอะแฝแล้วเนี่ย <laughs> คือสั้นแท้ว่าน่ะคือสั้นแท้เพิ่นว่าเอาเอา เป็นไอ้ป่าเห็ดนะ แต่ว่ามันหนาปึ๊ดเลยต้นไม้น่ะ ฝนลงมาไม่ถึงพื้นแห้งแอ่งแข้งเลยนี่แห้งคัก <laughs> แต่ก็ยังมีเห็ดโผล่ให้ดูอยู่เลย <laughs> ปั่นจักรยานมา อืม นี่เขาปีนขึ้นมาเมื่อกี้นี่เขาปีนตรงนี้อ่ะ เออ เขาปีน คลองน้ำ คลองน้ำไหลจ้ะ มันแห้ง มันแห้ง ถ้ามันไม่แห้งก็เห็ดมันก็คงอยากจะขึ้นนั่นแหละ มันขึ้นแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์ได้เห็นไหมเนี่ย เห็ดนะลงหนาแหล่ขึ้นมากก็บ่สมบูรณ์เห็นไหมนี่ มันอยากขึ้นมันขึ้นบ่ได้นี่เห็ดหนาแหล่นี่ <laughs> โอ้ย มันจะขึ้นริมริม เห็ดโครกเข้ามา น่ะ อืม พูดน่ะ น้องวายแดงจ้าสวัสดีจ้า น้องกวางสวัสดีจ้า <laughs> เออ พาเข้าป่า เห็ดอีหยังวะเนี่ยกินได้วะเนี่ยเขาว่าเห็ดโคก มันอยากขึ้นแห้งแล้งเหลือเกิน น้องไม้แดงก็มีเห็ด เห็ด เห็ดอะไรนะ น้องไม้แดงก็มีเห็ดอะไร เห็ดผึ้ง น้องไม้แดงเขาไปเก็บอยู่ เข้าป่าเก็บอยู่ โอ้เยอะแยะเลยเป็นหมู่เลย แต่บ่กล้ากินเด้บ่เคยกินพี่น้อง ริม ริมเนี่ย เต็มเลย ก็จะขึ้นสักหน่อยนึงสักสิบกว่านาทีนี่แหละ <laughs> ไม่ได้ขึ้นนาน เออ อ่าลูกนอนหวัดดีจ้า คุณเดซูสีหวัดดีค่ะ ลองขึ้นดูไง เดี๋ยวเน็ตหลุด แต่ว่านี่ดอกใหญ่มากเลยเนี่ย โอ้ย เห็ดครกหรือเปล่า อืม ดอกเบ้อเร่อเลย บรรยากาศดีดี เย็น อันนี้เห็ดหรือเปล่าเนี่ย เป็นผุยขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าเห็ดผึ้งไม่เจอเลย ได้มากี่ดอก ได้มาสี่ดอก เห็ดผึ้งอ่ะ คุณย่าพาดูสวัสดีค่ะ โอ้ย มาจักรยานคู่ใจ มาจากจักรยานคู่ใจจ้ะ บรรยากาศดีดี อ่านั่งก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เอามัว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  ลมแห้งมาแล้วแนวกันลมมา โอ้ย ลมลื่น ลมลื่น อ่า น้องกระแต น้องวินน่ะ น้องวิน วินนี่ วินนี่ นี่ <laughs> นี่วิน ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขึ้นไม่นานนะ ขึ้นแป๊บๆ เดี๋ยวก็จะลงละ มามืดแล้ว มาค่ำแล้ว ไม่ค่ำหรอก สิบห้า ยี่สิบเก้านาที ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บรรยากาศกำลังดีเลย ก็หนาวอยู่หนาวอยู่ ถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาวก็หนาวแหละ ทีนี้เราใส่เสื้อแขนยาวมา มันก็เลยไม่หนาว <laughs> เออ เดินสักหน่อย เดินสักหน่อย ลมแรงเนาะ เสียงลมแรงไหม บันไดเขาขึ้นเมื่อกี้เนี่ย เด็ก เด็กเขาไม่ขึ้นบันไดกับพ่อแม่เขาเนี่ย เขามาปีน เขามาปีนตรงนี้เมื่อกี้เนี่ย นี่เป็นบันไดลง อุณาเฮ็ดนาแหล่ <laughs> เฮ็ดนาแหล่ดอกน้อยๆพี่น้อง เฮ็ดนาแล เฮ็ดนาแลเฮ็ด ไปไปเจอเห็ดนางรมขอนเบลเลอร์เลยเอาเข้าเอาไม่ได้ เยอะเลย ขอนใหญ่ แต่มันเข้าเอาไม่ได้ เต็มเลยกำลังอ่อนๆ เห็ดนางรม ลูกนอน เอาเอา เอาพ่อน้องบอลสวัสดีจ้า ร่มรื่นดีแท้ มาคนเดียวนะเนี่ย เขาเห็ดเขาเก็บเห็ดตอนเอ่อตอนเช้าๆกัน เราก็มาตอนค่ำๆนี่แหละ เห็ดอะไร ติ้วติ้ว <laughs> เย็น ต้นไม้ขอนนี้มันน่าจะมีเห็ดนางรมนะมันไม่มี ขอนโดโดแห้งๆมันน่าจะมีให้เราเก็บเนาะ ป่าใหญ่ไหมใหญ่อยู่นะ มันมีสองฝั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วก็ถนนรถไฟเนาะ เลยขึ้นไปตรงนี้ แต่ฝั่งตรงโน้นมันจะมี ฝั่งทางนี้มันจะก็จะใหญ่อยู่ แล้วมันจะมีสองข้างทาง ข้างหนึ่งจะเป็นทาง แล้วก็ไปอีกฝั่งหนึ่งไง ก็ใหญ่อยู่ แต่มันเป็นป่าที่ไม่น่ากลัวหรอก เป็นป่าที่เขามา มาเดินเที่ยวเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาปั่นจักรยานน่ะ ถึงหน้าเห็ดก็คนเยอะเหมือนกันนะ <laughs> ใครมาเช้าก็ได้ ช่วงนี้ฝนมันไม่ตกมากไง มันก็เลยไม่ค่อยมี ปีก่อนนี้เรามาไม่ทันเขาเขาเอาไปหมด คนละหาบเลย เห็ดผึ้งหวาน มันก็แล้วแต่คนมาทันเนาะ เพราะมันไม่ได้หายากไง มันก็ ตั้งตะโนะตะเนะอยู่พอมันออกอะ ไม่ได้เคลียร์ เนาะน้องน้องไวแดงเนาะแม่กิ๊ก แม่กิ๊กสวัสดีค่ะ แม่โกโก้สวัสดีจ้าเอาลืมไม่ได้ดูขออภัยด้วยนะ ไม่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละ มาเที่ยวมาเที่ยว ต่างมาเที่ยวด้วยนั่นแหละ ออกกำลังกาย ปั่นจักรยานออกกำลังกายน้องไวแดง ขอบคุณนะคะ อืมน้องอ้ามสวัสดีจ้า เสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์ ก็เลย แต่ว่าที่ที่อำเภอเขามีงานกันนะวันนี้มันเขาบอกเขาบอกว่าวันอะไรนะ วันอ่า Beer Day เขาบอก <laughs> Beer Day มีไหมน้องไวแดงที่โน่นน่ะมีไหม <laughs> วัน Beer Day <laughs> คักหลาย วัน Beer Day คุณน่านขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้เกินสิบนาทีไปหน่อยก็จะลงแล้วนะคะ ทุกท่านจ๋า พอพอพอเขาไอ้นี่ให้มันไม่ถึงสิบไง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำคุณเดซูซีสวัสดีค่ะ พามาหยุดบรรยากาศสวยๆในป่า สวยๆงามๆถ้ามันถ้าฝนมันดีๆแล้วแถวนี้มันก็ออกโล่งๆเงี้ย มันออกข้างทาง เห็ดผึ้งหวาน ขอบคุณนะคะ เออคงเป็นอาทิตย์หน้าค่ะวัน วันนี้วันเนี้ย เห็นอ่ะคุณสาเขาบอกอยู่เธอไปด้วยไหมเขาบอก แล้วมันตรงไหนล่ะ ก็ก็ ทั่วอำเภอแหละ ทุกละทุกที่เขาบอกตรงเนี้ย ตรงเอ่อ ตรงอำเภอเนี่ย เอาวัน Beer Day นึกว่ามันเราก็เราก็ไม่รู้เนาะไม่เคยรู้มาก่อนไง ก็คงคงก็คนจะเยอะน่ะ ถ้าวัน Beer Day เขาก็เอารถไปไม่ได้แล้วก็นั่งรถเมล์เอ้ยรถรถเออรถเมล์นั่นแหละเนาะ รถเมล์ไป ไม่ไกลหรอกอ่าน้องไวแดงสิบสิบนาทีก็ถึงละ จัดไปสักแก้ว <laughs> ลองทุกลองทุกยี่ห้อเลย โอ้ย <laughs> ยี่ห้อเดียวก็น็อกแล้ว <laughs> น้องไวแดง <laughs> ยี่ห้อเดียวก็น็อกแล้ว <laughs> ปะปะปะได้เวลาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ยี่ห้อเดียวน็อกเอาเลย <laughs> บายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณน้องอ้ำน้องไวแดงแล้วน้องกวางนะคุณจูเดซูสีนะคะ น้องวินนะคะ แล้วก็คุณแม่กิ๊กนะคะพ่อน้องบอลนะคะ แล้วก็ น้องอ้ำแล้วก็ใครอีกอ่ะแม่น้องโกโก้ <laughs> แม่โกโก้ แล้วก็ ใครอีกเอ่ยชื่อไม่ทั่วถึงขออภัยด้วยนะคะ คุณน่านนะคะ บายบาย ลูกหนอนด้วยนะ ลงแล้วนะ